สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ หลักสูตรนะครับ Next.js Video Online นะครับ ซึ่งผมได้ทำการอัปเดตเนื้อหานะครับ ให้เข้ากับปี 2022 แล้วนะครับ โดยผมจะใช้เป็น Next.js เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือเป็น Next.js เวอร์ชัน18 นะครับ การเรียนเนี่ยนะครับ เนื้อหาจะเป็นแบบ TypeScript นะครับ ก็จะสมบูรณ์แบบเลย แล้วก็ตัว library นะครับ อย่างเช่นตัว Material UI นะครับ ก็คือเจ้าตัว MUI ตัวนี้นะครับ ก็ได้รับการอัปเกรดนะครับ เป็น MUI เวอร์ชัน5 แล้วนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นชุดก่อนเนี่ยยังเป็นเวอร์ชัน4 นะครับ ตอนนี้อัปเกรดเป็นเวอร์ชัน5ให้จะ Big Change ส่วนแง่ของ Redux นะครับ ก็ในเนื้อหานี้เนี่ยก็จะอัปเกรดนะครับ เป็น Redux แบบ Toolkit นะครับ ก็คือมีการเขียนที่ดู modern มากขึ้นนะครับ สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว handle เรื่องหน้าฟอร์มก็ยังคงเป็น Formik เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนธีมเล็กๆน้อยๆนะครับ เนื้อหานะครับวัตถุประสงค์ของ เจ้าตัวเวิร์กช็อปนี้นะครับ ก็จะเป็นเวิร์กช็อปที่เขาเรียกว่ามุ่งเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยได้หัดใช้ Next.js นะครับ เข้าใจหลักการทำงานของมันนะครับ สามารถ integrate กับเจ้าตัว Redux ได้อย่างคล่องแคล่ว พวก State Management เนี่ยต้องใช้ได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ ซึ่งตัว State Management ส่วนของ Redux เนี่ยนะครับ ก็จะเขียนเป็นเชิง TypeScript หมดแล้วนะครับ เอาล่ะ ผมจะทำการสาธิตเจ้าตัวเวิร์กช็อปนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็เบื้องต้นเลยเนี่ย ก็เริ่มตั้งแต่ตอนที่เราจะเขาเรียกว่า log out ก่อน นะครับ เนื้อหาก็จะเป็นเนื้อหาที่เราสามารถไปใช้งานจริงในเชิง Production ได้ ก็คือมีเกี่ยวกับเรื่องของการทำ Secure Route นะครับ Secure Route คืออะไรนะครับ ก็คือว่าสมมติถ้าเกิดผมพิมพ์คำว่าหน้า stock ตรงๆเนี่ยนะครับ มันจะต้องบล็อกไม่สามารถเข้าได้ด้วยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆนี่คือการป้องกันว่าถ้ายังไม่ล็อกอินเนี่ยห้ามเข้าด้านในนะครับ อันนี้จะมีการทำ Secure Route ตัวโค้ดนะครับ ก็จะมีเทคนิคอันนี้ครับ เช่นในหน้า stock ผมนะครับ ทำให้ดูเลยนะครับ ก็จะมีการหุ้มนะครับ ตัว route นะครับ ด้วยลักษณะโค้ดแบบนี้ก็คือ with auth นะครับ เพื่อจะบล็อกว่าถ้า route ไหนนะครับ ที่จำเป็นต้องล็อกอินก่อนนะครับ มันจะต้องล็อกอินนะครับ ซึ่งในกรณีนี้เอากลับมาตรงนี้ ผมจะทำการล็อกอินนะครับ ฐานข้อมูลนะครับ ในเคสนี้ผมจะเก็บลงตัว SQLite นะครับ ก็เป็น Data เป็นตัว Database Adapter นะครับ แต่ตัว Database จริงๆเนี่ยก็จะเป็น SQLite นะครับ แต่ว่า SQLite เนี่ยก็สามารถที่จะทำการไปประยุกต์เชื่อมต่อกับพวก MySQL นะครับ MariaDB หรือ SQL Server ก็ได้นะครับ หรือ Postgres ก็ได้ รวมถึง SQLite Password ผมจะใส่เข้าไปนะครับ ก็ล็อกอินมาละ คราวนี้แน่นอนครับ มันจะต้องมีlogic ว่าถ้าเกิดเราล็อกอินแล้วเนี่ย มันจะต้องไม่สามารถ back นะครับ กลับไปที่หน้านะครับล็อกอินได้ ผมจะลอง back ดู เห็นไหมมันจะบล็อก ก็คืออารมณ์เหมือนเราล็อกอินแล้วอ่ะ มันไม่สามารถที่จะกลับไปที่หน้าล็อกอินได้ จนกว่าเราจะ log out นะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ผมก็สามารถที่จะทำการ enter อย่างนี้โดยที่มันไม่หลงโฟกัส มันก็จะมีเรื่องของการ restore นะครับตัว section ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับก็เราจะมีหน้าอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีหน้า stock นะครับ มีหน้า report หน้า about us นะครับ แต่หลักเนี่ยที่จะเขาเรียกว่าโฟกัสก็คือหน้า stock นะครับ แล้วก็หน้า report ที่จะมีการสอนการ integrate เจ้าตัว Chart JS นะครับ Chart JS ที่ผมสอนเนี่ยก็จะเป็น Chart JS เวอร์ชัน3 คือแบบใหม่หมดแล้วนะครับ ก็ง่ายๆคือเป็น library เวอร์ชันใหม่ละ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นธีมนะครับ ก็จะมีการสอน integrate ช่วตัวเขาเรียกว่า drawer layout step by step เลยนะครับ header อะไรพวกนี้ integrate เข้ามาการ config นะครับ เจ้าตัวธีมของเจ้าตัว MUI นะครับ โอเคไหมครับ เอาละเราจะทำการลองเพิ่มนะครับ เจ้าตัวสินค้าเข้าไปดูนะครับ ก็ผมตั้งเป็นคำว่า demo นะครับ มีการทำ form validation ด้วยนะครับ สังเกตว่าถ้าเกิดผมเอาเมาส์ไปกดที่ตรงนี้เนี่ย พอ lost focus ปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะทำการเริ่มเขาเรียกตรวจสอบว่า field นี้เนี่ยได้กรอกตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ไหมนะครับ ก็อันนี้ก็จะใช้เทคนิคของ Formik ในการทำ form validation นะครับ อันนี้คือผมจะเขียนไว้ว่าต้องใส่ขั้นต่ำคือ3ขึ้นไปผมจะใส่เป็น33แล้วกันนะครับ stock ก็ เท่านี้แล้วกัน อัปโหลดรูปนะครับ ก็จะมีpart ที่เขาเรียกว่า เหมือนกับ สาธิตการอัปโหลดข้อมูลขึ้นไป การเชื่อมต่อนะครับกับ Backend เนี่ยจะมีสอนทั้งแบบ direct นะครับ ก็คือ เขาเรียกว่าอย่างแรกแน่นอนครับ การเขียนโค้ดเนี่ยเราจะต้องยิงผ่าน Redux นะครับ ในเนื้อหาก็จะมีการสอนยิงผ่าน Redux Redux จะยิงขึ้น Backend โดยตรง หรือว่า Redux นะครับจะทำการผ่านตัวเขาเรียก Next API ทีก็ได้ ซึ่งบางคนอาจจะงงว่า Next API คืออะไร ถ้างงเนี่ยก็เดี๋ยวไปดูในหลักสูตรนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่งงเนี่ยก็พูดง่ายๆคือสอนเจาะลึกเลยครับ มีทั้งแบบเชื่อมต่อ backend โดยตรงนะครับ แล้วก็ เชื่อมต่อกับตัว Next API นะครับ โอเค ผมทำการกด add นะครับ สินค้าก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคไหม ก็จะมีหน้า edit นะครับ ที่เราสามารถเข้าไปแก้ไขตัวข้อมูลได้นะครับ อันนี้โอเคนะครับ เนี่ยเข้ามาก็มีการเขาเรียก reload ข้อมูลมาให้นะครับ ขณะเดียวกันก็จะมีพวกการ integrate พวก dialog นะครับ การ delete อ่ะผม delete ให้ดู delete ได้หมดเลยนะครับ โอเคไหมมีการสอนวิธีการเขาเรียกว่าทำพวก component ของ React นะครับ ที่มีการ pass property นะครับ แบบที่มีเทคนิคที่หลากหลาย มีการสอนแยก environment ระหว่าง development กับ production นะครับ อันนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าการทำโมเดล การแยก development นะครับ production อย่างหนึ่งนะครับ development อย่างหนึ่งนะครับ มีสอนการ integrate กับเจ้าตัว Redux นะครับ DevTool ด้วยนะครับ การดู log ของ Redux ดูยังไงนะครับ ก็ อันนี้ก็อย่างที่เราเห็นนะครับ ส่วนหน้า About Us ก็จะมีสอนการ integrate พวก iframe บางทีเราต้องการจะให้มันโชว์พวก YouTube อะไรพวกเนี้ยที่เป็น iframe ก็มีนะครับ ก็เรียกว่าจัดเต็มนะครับ เนื้อหาก็สามารถนำไปใช้งานจริงได้ ในเคสนี้มีการฟิลเตอร์นะครับ ที่เป็นฟิลเตอร์บอกตัวเขาเรียกว่า Data Grid นะครับ แบบที่เขาเรียกว่า ละเอียดยิบเลยนะครับ เห็นไหมนะครับ เราสามารถฟิลเตอร์จากตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะฟิลเตอร์เป็นตัวตัวก็ได้นะครับ เช่นตรงนี้ก็ได้ นะครับ โอเคไหมหรือซอสนะครับ ได้หมดเลย เอาล่ะนะครับ ในคลิปนี้น่าจะประมาณนี้สำหรับคนที่สนใจหลักสูตรนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมหลักสูตรได้นะครับ ที่เว็บไซต์นะครับ codemobiles นะครับ .com นะครับ .com ก่อน หรือ .com ก่อนดีกว่านะครับ .com เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีทั้งสอนสดนะครับ แล้วก็ Video online ก็มาที่วิดีโอนะครับ แล้วก็เลือกหลักสูตร Next.js จริงๆเรามีหลายหลักสูตรนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการ Next.js ก็มองหาแถวนี้นะครับ ก็ ผมขออนุญาตพิมพ์ค้นหาดีกว่าเนอะมันหลายหลักสูตรจัด ก็จะเป็น React นะครับ SSR นะครับ Server Side Rendering Next.js นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ราคาโปรโมชั่นอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็คุ้มแน่นอนนะครับ โอเคครับ ก็ ถ้าคิดว่า สนใจไงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ซึ่งเนื้อหา Next.js ผมเนี่ยนะครับ เนื้อหาบางส่วนเนี่ยผมก็ นะครับใช้งานจริงกับตัว Product ผมโพสนะครับ อย่างเช่น เนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยก็คือใช้ Next.js ทำเหมือนกันก็เป็น Product ของทางบริษัทนะครับ ที่เราสามารถเข้าไปเขาเรียกว่า ช้อปปิ้งออนไลน์ได้นะครับ เห็นไหมนะครับ อันนี้ก็ใช้ Next.js เหมือนกันนะครับ แต่ว่าธีมตัวนี้จะเป็น Ant Design แต่ในเนื้อหาผมจะเป็น Material Design นะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาที่เขาเรียกว่าคนส่วนใหญ่สนใจมากกว่านะครับ โอเคครับ ในคลิปนี้ผมน่าจะพูดเยอะละขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ